Okay, let's go.
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ตื่นเต้นเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะออกงานไหนก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้เริ่มใหม่ทุกครั้งเลยค่ะ
แต่วันนี้สายเดี่ยว
ใช่เดียว รู้สึกตื่นเต้นตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะแต่พอทุกคนเงียบหนูเริ่มตื่นเต้นละ
จริงๆก็ เป็นแบบน้องใหม่สายแฟร์ค่ะหรือไง
ใช่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่สายแฟร์นะคะ ก็ฝากพี่ๆช่วยคำแนะนำด้วยนะคะ
บัตรแบบโซเอาแบบถล่มทลายแต่ว่าตอนแรกคิดว่าแบบจะมีแค่รอบเดียวสองรอบเลยตอนนี้
ใช่คือหนูเพิ่งเห็นเลยเมื่อเช้าที่แบบว่าโซเอาไปรู้สึก มีกำลังใจมากขึ้น หนูหนูเชื่อว่าทุกคนก็คือพร้อมที่จะซ้อมแล้วก็โชว์ให้แฟนๆเห็นค่ะ แต่เหมือนตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะโชว์เป็นในรูปแบบไหนค่ะ
ปกติบ้านบ้านบ้านเจมส์นะคะมันจะแบบเป็นแอปคอนเสิร์ตผู้ชายเนาะคราวนี้มันเป็นผู้หญิงกับ girl power เนาะรู้สึกไงบ้างดีใจไหมที่แบบว่าเออผู้หญิงขึ้น stage
ดีใจเพราะว่านี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> มันจะมีความแบบนี่ล่ะนี่ล่ะแค่ทิพนารีคนเดียวก็ปึ้งแล้ว
ยังไง
และรวมสิบสาวหนูว่าปึ้งกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพค่ะ
แบบเราเตรียมโชว์พิเศษอะไรไว้ไหมแบบว่าคุยกันแล้วเริ่ม
คู่เรา
หนูว่าเอาจริงๆ คือตอนนี้ฟุ้งมาก ทุกคนอยากทำหลายสิ่งมากตั้งแต่สัมภาษณ์มา
เออ
ทุกคนแบบอยากแบบสายโจ๊ะหรือว่าหมอลำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วหนูก็แบบเอ๊ะตัวเองทำอะไรดีนะขนาดเต้นยังคล่อมจังหวะหนูก็เลยหนูก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะในรูปแบบไหน แต่คิดว่าอาจจะมีหลาย ๆ โชว์ที่เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
มีมีบทจากแฟนคลับเลยค่ะว่าอยากมิ้วแบบทำอะไรเป็นนางงามไหม หมอลำ
เขาอยากเห็นหนูเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเองค่ะตอนเนี้ย
อาทิเช่นอาทิเช่น
เช่น ให้หนูแบบ บีบอยหรอไม่ <laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเอ๊ะหนูทำอะไรได้บ้าง แต่หนูเป็นคนที่ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเขาเรียกว่าอะไร
มีพรสวรรค์ความสามารถ
ไม่เขาเหมือนแบบจังหวะ จังหวะคนเดียวอ่ะเต้นเองได้คล่อมจังหวะ
จังหวะในหัวใจเหรอ
ใช่เหมือนแบบเต้นคล่อมจังหวะหนูก็แบบโอเค ฉันอาจจะเป็นข้อดีตรงนั้นก็ได้เลยฉันควรจะเต้นอย่างนั้นเพราะทุกคนมีลายเต้นเป็นของตัวเอง
เวลาที่นี้บอก อะไรซ้ายขวาซ้าย
เอาจริงแค่นั้นหนูยังสะดุดนะ
ไม่เชื่อหรอก
เรามาม้วนจอยเรามาม้วนจอย
ความมั่นใจหนูว่า มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ดูจากคือมันมีช่วงที่หนูไลฟ์กันประมาณ เอ่อกี่คู่นะสามคู่ถ้าจำผิดสามคู่ทุกคนแบบม่วนจอยเหมือน เอ่อที่เหลือฟังน้องมิมเออที่เหลือพูดที่เหลือน้องมิมนั่งฟังอยู่คนเดียว เหมือนแย่งกันพูดจนหนูแบบลองกลับไปดูว่าเออเราพูดอะไรกันไปบ้างอ่ะเออเหมือนเหมือนไม่ได้ไลฟ์เหมือนไม่ได้ทำงานเลย ดูเป็นกันเองมาก
บอกอะไรคุณกดบัตรได้เลยไหมคุณเตรียมอะไรมาบ้างยังไงบ้างเออแบบ
เตรียมทิชชู่ไว้หัวเราะน้ำตาเล็ด
หนูว่าเตรียมนวดกรามได้เลย ทุกคนจะยิ้มไม่หุบแน่นอน
นี่
แล้วก็อาจจะมีคนที่แบบ เตรียมชุดมา เตรียมชุดมาหลายชุด เตรียมเปลี่ยนหลายๆคอลเลกชันอะไรหนูคิดว่าน่าจะมี สร้างความโดดเด่นให้หนูด้วยนะคะหนูจะได้มอง
แล้วคู่หนูมีเสิร์ฟจิ้นเสิร์ฟฟินอะไรคะ
โอ้โห
มีหน่อย
หนูว่าคู่หนูน่าจะต้องแจกแจกนวมกัน เพราะว่าตีกัน ก็ก็ม่วนจอยพอเริ่มสนิทกันแล้วมันก็เลยแบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะเล่นแรงไปหน่อย เราเล่นเราเล่น
มีคุยกันบ้างยังว่าแบบคู่เราแบบจะทำอะไรให้แบบมันพิเศษกว่าคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกัน
อุ้ย อันนี้ฟุ้งแล้วกันหนูว่า หนูหนูคิดในหัวว่า อยากให้น้องเลิฟ อะไรนะเล่นเปียโน และหนูอาจจะเต้นหรือว่าทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆ
ร้องไหม
ต้องลองไป
ตัวเราแบบนี้คือ
อาจจะ
เอ้ย
ต้องติดตามค่ะต้องติดตาม
ซึ่งวันนี้น้องมิวก็จะมาร้องโชว์ด้วยหนึ่งเพลง ในฐานะเราเป็นสาวกระเทยนะคะ แอล จี บี ที คิว รู้จักแสดงโชว์ตรงนี้ยังไงบ้าง ความแบบเอออาร์จอน
โอ๊ยหนูว่า หนูอยากโชว์เอาจริงอะหนูอยากใส่ชุดอันนั้นอะคาบาเล่อะ
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูคิดว่าหนูอยากแต่ง
อะไรนะ
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หนูอยากแต่งแบบวิกตอร์อะแล้วเดินแบบ
เออเออ
แล้วก็
เออ เออสายแม่ ทำไมลูก
ไม่หนูอยากได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
เออ
อะไรนะตอนตอนสัมภาษณ์ feel แบบมิสแกรนด์อะ
อ๋อ
ทุกคน
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างไม่หรอ
มิวอะไรนะ เจมส์เนี่ย
โอเคอันนี้พูดใหม่พูดใหม่ เพราะถ้าพี่อีกพูด
ปากภาษา ยินบอกสาม
อ๋อไม่ใช่อันนั้นในไลฟ์ค่ะ
เน่
อ๋อ
ได้ไลน์เออ
เออในไลฟ์
เขาเป็นมาแปลโย
มีมีห้าคู่แต่หมายถึงว่าในไลฟ์วันนั้นสามคู่
แต่ว่าคอนเสิร์ตมีห้าสิบคน
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าก็ฝากไปเลยนะซีรีส์หัว
ซีรีส์หนูตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แต่ว่าช่วง on หนูว่าอาจจะเร็วๆนี้เหมือนกัน ทุกคนฝ่าฟันค่ะ
ชื่อชื่อเรื่องอะไรบอกเลย
เออชื่อเรื่องครัวร้านชำนะคะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสาวๆเหมือนกันเกิร์ลูค่ะ
วานเขาเป็นร้านชำเป็นวาน
หนูเป็นร้านชำ
ขายอะไรนะ
หนูขายตัวเองค่ะทุกคนมา
เป็นว่าขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณแฟนๆที่ support นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆดีใจแฟนๆที่กดบัตรได้นะคะ แล้วก็ไปบนที่ไหนก็รีบแก้ไวๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ support ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะที่อุตส่าห์นั่งรอหนู
คอนเสิร์ตหนูมีวันไหนอะบอก
ก็คอนเสิร์ตมีสองวันนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ
คุ้มค่าบัตรแน่นอน
ที่ คุ้มค่าอยู่แล้วหนูว่าเกิน
เออ
เผลอๆหนูว่าเกิน
เออที่ไหนนะคะ
ที่ยูเนียนฮอลล์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมิวถูมาอยู่ตรงนี้อีกเถิด
เฮ้ยหนูพูดหนูพูดสุดท้ายได้ไหม ถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดไปตอนนี้หนูขอโทษค่ะ
ได้แล้วอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ
คนนะดูทางซ้าย คนนะจ๊ะซ้ายขอบคุณครับ
เลยไม่ได้ ไม่ได้ถ่าย
คนนะคนนะจ๊ะ โอเคจ้า
นะครับ
ครับเข้ามาในกลาง
ถ่ายวิดีโออยู่
สวยแพงมาก เออ
ตรงนี้ครับมากล้องที่เขาแบบนี้เลยเลยลูก
ช่องวันช่องวัน
ช่องช่องช่องเด็กเจมเรายังไม่ได้เลยลูกมานี้มาลูกมา
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
มาทางนี้ลูก
เขาถ่ายเสร็จแล้ว